ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะ เช้านี้ก็มี FC มาหาลุงป้าแต่เช้านะคะ นี่นะคะก็มี FC มาหาลุงนะคะ
คุณลุงแต่เช้า มี FC มาหาลุงแต่เช้าเลยนะคะ
ตั้งอยู่มองไหนครับ
ลองดู
อยู่มองไอ้ พระธาตุกลางน้ำหรอบอก ไอ้สองนางหรือว่า ปักมุดไปเจอหมด
คือว่าอย่างราชการ แม่ของนางโบนใส่
แม่สองนาง
แม่สองนางอยู่บึงกาฬไม่ใช่เหรอคะ
แม่สองนางพี่น้องเหรอ
ค่ะสองพี่น้อง
ตากับยายอยู่
สองนาง
ก็มี
มุกดาหารก็
มีหลายที่ค่ะ
เออ
อยู่อันอยู่บึงกาฬก็มี
ค่ะ
แม่สองนางพี่น้องเหรออยู่มุกดาหาร
แต่ว่าจะเป็นตำนาน
แม่เลย
เมื่อวานนี้
ใช่ค่ะ วันนี้พายายมาจะไปหนองคาย
เมื่อวานพี่เขาก็มา
อ๋อเมื่อวาน
ขอบคุณค่ะ
เคยไปไหม เคยไปไหม
ไม่เคยไปที่เขาว่าแต่ว่าเคยไปแต่พลพิสัย คนพิสัยเคยไป
สรุปคือเคยไปพลพิสัยแต่ไม่เคยไปที่ตำหนักแม่สองนาง
ว่าไม่เคยครับ
อ๋อเป็นตำหนักเหรอ
อันนี้ตำหนัก
อ๋อมุกดาหารน่ะเป็นหอ
ทหารก็
หอเจ้าแม่
เอาแต่แม่สองนางอยู่แล้ว อยู่ริมโขง
ใช่ครับ
เมื่อวาน FC ท่านนี้ก็มานะคะมาแล้ว
โอ้ย FC มาใส่เสื้อลายมาเลยอ่ะ
พายายมาด้วยนะคะ
มาจากไหนครับท่าน
เสื้อลายมาคอสเลยไปปรุงปีมาแต่ใส่กับมังเสา
นี่นะคะก็ FC มาแป๊บเดียวนะ
เข้ามา
ครับ
เรื่อยๆอยู่ไกล
ครับ
รอบครับ
เมื่อวานนี้ก็มานะคะ
สร้างกันเองนะก็ให้
กำลังสร้าง
งาน
มาซอยคุณโหลด
สร้างให้ยังไงตาม
คนละเหลี่ยมครับ
อายุเท่าไรแล้วครับปีนี้80 กว่าแล้ว
80
80 กว่ายังย่าง หลังกับงอ
ตอนที่แม่
หลังตรงเลย
แม่
นี่นะคะก็อายุ 80 กว่าก็ถือว่าแข็งแรงมากนะคะ
ผม 46ย่าง47หัวงอกหมดเลยแล้วเพิ่งเปลี่ยนสีมาได้ครับเนี่ย ย่าง47ครับ ครับสิงหาเนี่ยครบ46เต็ม
คือว่า
เกิน19ครับ
46 46 โอ้ลุงยังอายุยังหน่อยอยู่เลยนี่
เมื่อวานบ่ได้มาน้ำเพิ่น
40 กว่า เอาจริงๆเลยไม่ได้คิดถึงอายุลุงเลยนะ เพิ่ง อึ้งเลยว่าอายุเพิ่นเพิ่ง40 กว่านี่
ใกล้ๆเนาะ
เอาอยู่ใกล้ชิดแต่ว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องอายุไง วันนี้ซีเรียสเลยเอ้ย40 กว่า เพราะว่าดูข้างหลังนี่ว่าแมนไออะไรนะ
ครับผม
อะไรนะ
บุญแถวนั้น
ไอ้ที่เตะฟุตบอลน่ะรอๆน่ะ
รีซอร์
ไม่ใช่
ครับคุณอยู่
อะไรนะรอๆอะ
คนไทยหรือต่างชาติ
ต่างชาติ
สี่แยกไฟแดง
โรนัลโดนี่โอ้โห คลิปนี้ใช้ชื่อคลิปว่าโรนัลโดเมืองไทย
เอาอีกแล้ว
คีนูรีฟ ลุงเหมือนคีนูรีฟ
โรนัลโด
โรนัลโดเลยเหรอ
ใช่ดูด้านหลังนี่
แถวบ้านหน้ายังไง
ดูด้านข้างนี่เบ็คแฮม
แถวบ้านพันหน้านะ
รู้สึกจะมีหลายคนเลย
แถวบ้านพันหน้าผมแวะไปสองเทื่อ ไปขอพรอย่างสองเทื่อแล้ว
อันนี้ก็คลิปขำๆนะครับไม่มีอะไรจะเล่นแล้วครับอันนี้ก็คล้ายๆกันกับอะไรนะ
โฆษณารถโตโยต้าครับ
อะไรนะช่องใหญ่ๆนะ
สามรุ่นเนี่ย
อะไรนะซองดู
สามรุ่นครับ
ซองดูหี
เออ
สามรุ่น
ดัง
ฮอนกฮูกสระอี
แล้วก็ไปที่
นี่
ๆซองดูนะมา แต่ใกล้ๆใกล้ๆถึงอะไรนะที่เขาดังในเพจ เตี้ยๆนะ
ก็ใช่
อะไรนะ
ดังๆ
หลายอย่างเนาะวันๆเนี่ย
ไม่แกเหมือน
ก็เป็นตลกอ่ะใช่
อะไรนะ
พี่ยังเป็น FC เขาเลย
นะ
ช่อง
อะไรนะลืมชื่อ
อะไรนะ
ฝ้ายเมฆามาฝ้ายเมฆา เหมือนเลยฝ้ายเมฆานี่
เริ่มไปเรื่อยแล้วทุกคน
ไปทั่วแล้วลุงจิม
ไปเรื่อยแล้วจริง
ไปเรื่อยเฉยเลยจริง
อืม ครับ เป็นเจ้าของกิจการโรงเกลือบ่นี่นะ อ๋อ มาซื้อเกลือไปขาย
เป็นอะไร ไม่หมดคันนะ
ครับ
น่าจะแพ้น้
โอ้ยังเลี้ยงงัวได้ไหวอยู่นี่นะ ปลูกหญ้านี่เปียเด้อครับปลูกหญ้านี่เปีย ปลูกหญ้านี่เปียหญ้าไว้ครับ3 เดือนตัดทีหนึ่ง3 เดือนตัดทีหนึ่งบดอย่างเดียวครับอ้วนเป็นอ้วนงัว ครับใส่หัวอาหารนิดหน่อยนึงหัวอาหารโคขุนนะ นี่คือกินมันบ่ครับนะกินแล้วกระป๋องกลางนะ
ในห้อยครับในห้อยพ่อเป็นในห้อยแน่นอนเลย แม่เดียวพ่อ
คนเฒ่าก็แก่มากเลย
เป็นนายห้อย ซื้อมาขายไปเหรอพ่อ น่าผมว่าเลยคนผ่านนายห้อย พ่อแข็งแรงนะหน้าแดงพ่ออายุเท่าไหร่นะ
80 กว่าแล้ว
80เท่าไหร่ครับจะไปซื้อ
80แล้วพ่อ
88
88 นะคะ
โจอายุเท่าไหร่ปีนี้โจ
56เนี่ยผมยังเซเลย
โจ โจอายุเท่าไหร่ปีนี้
นี่88ฟันยังมีเกือบจะครบอยู่เลย
กินข้าวกับอะไร
โจ อ้าวถามผิดคนเว้ย
35
ยาโจโจอายุเท่าไหร่ปีนี้น่ะ
โจอายุผลไม้ก็กินอะไรพวกอะไร
ฮะ
ครับ
35นะยังไม่ถึง 31แล้ว
จะสามรอบแล้วเนี่ยโจ
31
จะสามรอบของโจแล้วเนี่ยตาน่ะ88แล้วเนี่ย
จำไว้นะ31
93อีก5 ปี 93 เท่าโจ้สามรอบเลยเนี่ย
สายตายังดีอยู่เนาะคุณตา
ผู้สายตาดีนะ
อ้อๆอยู่เลย ผมยังหลักยี่อยู่เลย ตีนกาขึ้นแล้ว
มีอะไรยิ่งกว่านี้
เร่งพื้นฐานให้มันแข็งแรงก่อน
ชอบเสื้อกางเกงลุงมากเลยวันนี้ แสดงว่าลุงจะไม่ลุยงานแล้ววันนี้
เปิดตัวสินค้า
รู้แล้วแต่ว่าเราเนี่ย เราชุดเรายังไงก็เหมือนชุดทำงาน
เราพร้อม
พร้อมลุย
แต่ละคนเหมือนจะมาทำงานหนักเลย เปิดตัวผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นะวันนี้พวกคุณจะเหมือนจะก่อสร้างเลย
ลูกชัยก็เหมือนกันเลย
โอ้กินข้าวกับป่นปลา
กินข้าวกับปนปลาแข็งแรง
ไม่พ่อ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวปลา
โอ้มือนึงกินจักเทือมือนึงน่ะ
เที่ยงแรงสามเวลาเลย กินข้าวแล้วเราสับ
ถามอีกนิดนึงโอ้โหกินจะขาด
เสือโอวัลตินอีก
อืม
ทุกเช้าส่โอวัลติน
ใกินกาแฟอยู่บ่ครับ
นี้ละ
จะมีคนดูคลิปเป็นล้านนะฮะโฆษณาโอวัลตินฟรี
กาแฟบ่อยากเอาไปไหนพ่อยังเตะปีบดังบ่
นี่พ่อบอกกาแฟแต่ว่าผมมันกาแฟเลย
ลุงจิมต้องการแค่นี้แหละขอให้
มันบอกว่า
พ่อเตะปีบยังดังบ่ เตะปีบดัง
จิ้ม เตะปีบไม่ดังหรอกเตะคนดัง
เอ๊ะในใจอยู่แล้วเนาะโอเคครับผม
อ่ะ
มาเด้อ
แต่ปีบดังอยู่
ใส่แต่บูทอีกแล้วอันนี้ไปถอดออกเลยบูทนะ
ครับผม
ไปถอดออกเลย เน่าเบลตีนน่ะ
โอเคครับ
นี่ใส่คือพ่อเนี่ยพ่อนี่นะ
คุณตาครับยายเรียก
คลิปนี้นะคะขอจบแต่
ยายเรียกแล้ว
ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ